มาอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับเจ้า ฮอนด้า Accord ปาวานนะครับคันนี้ จี เจ็ด นะครับ อาการลูกค้าแจ้งมานะครับว่ามีเสียงหอนตาม คันเร่งนะครับ ก็ไปเปลี่ยนชุดสายพานเปลี่ยน ลูกรอกเปลี่ยนตัวตั้งมานะครับเมื่อแล้วครับนี่ นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ อาการ สายพานใหม่ๆกิ๊กๆนะครับ นี่ อันนี้สายพานเดี๋ยวใส่ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบ พอดีปั๊มมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือนี่ฮะ ปัญหาหลักก็คือ ตัวน้ำมัน นี่ครับ หมดสภาพนะครับ แล้วก็ตัวลูกปืนตัวลูกปืนปั๊มนะครับ ปั๊มไอ้ power แตกนะครับ พอแตกปั๊บเกิดเสียงหอนนะครับ ตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ตัวปั๊มนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวปั๊มเก่านะครับ เนี่ย ตัวปั๊มจะมีลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้ก็คือเกิดจาก แต่ก่อนรถลูกค้ามีการรั่วของน้ำมันเครื่องนะครับ มีเนี่ยครับพวกเศษคราบน้ำมันต่างๆนะครับ มาแล้วก็ทำให้ลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนตับนี้แตกนะครับ พอลูกปืนตับนี้แตกก็จะมีเสียงหอนนะครับ นี่ครับ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แล้วก็เวลา รถใช้รอบสูงๆนะครับอ้อว้าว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 นะครับ มันจะเสียงหอน บางคนก็คิดว่าลูกปืนชุดลูกรอกชุดตัวตั้งนะครับ พอไปเปลี่ยนแล้วก็ไม่ยังไม่หายนะครับ ก็คือปัญหาคือตัวนี้นะครับ ตัว ปั๊ม power นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ ที่เราเบิกมานะครับนี่ มีวันที่รับประกันให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อของที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ รับประกันสามเดือนครับผมคันตัวใดมีปัญหาผมเปลี่ยนใหม่นะครับบ่ต้องรอครับนี่ครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ นี่อุปกรณ์มา ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับนี่ หมุนแล้วไม่มีเสียงไม่มีหอนนะครับ ตัวนี้ก็คือหอนนะครับ ลูกปืนแตก อันนี้ก็คือของใหม่ไม่หอนแน่นอน มีประกันนะครับ นี่อะไรซื้อที่เรา เดี๋ยว ให้ ประกอบแป๊บนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับปั๊ม power ตัวนี้อยู่ด้านบนขันน็อตนี่นี่นี่ยกออกเลยครับบ่มีอย่างไรนะครับ อันนี้โอลิงเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็ปัญหาอาการ เสียงหอนนะครับ ตรงหน้าเครื่องยนต์ เปลี่ยนแค่ปั๊มตัว power นะครับ ไปเปลี่ยนตัวลูกรอกไม่จบไม่หายนะครับ เพราะว่ามันดังคนละตัว วิธีเช็คง่ายๆนะครับ นี่ถอดสายพานออกเลยครับ เอามือหมุนดูครับ นี่ลูกรอกนะครับ ถ้าลูกรอกเสียนะครับ จะมีเสียงมันจะมีหอนนะครับ อันนี้แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำก็หมุนดูหนูได้นะครับ เอามือล้วงดู ว่ามันมีเสียงหอนไหมนะครับ แล้วก็ลูกปืนคอมแอร์นะครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ถอดสายพานออกแล้วเอามือหมุนดูทีละตัวครับ ว่าตัวไหนมันมีเสียงกันแน่นะครับ อันนี้ก็ไม่ดังนะครับ แล้วก็ไดชาร์จอีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถหมุนดูได้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ดัง ก็คือตัวดังก็คือตัว ปั๊ม power นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก่อนจะ เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องถอดแล้วก็หมุนเช็คดูว่าตัวไหนเป็นตัวเสีย แต่ถ้ามีงบเยอะนะครับ ยกสุดครับ เปลี่ยนเบิร์ดครับ นี่เปลี่ยนไม่ให้เบิร์ดนะครับ มันจะได้จบง่าย แต่ว่าก็คือทุกวันนี้เราก็สามารถ save ให้ลูกค้าว่าเปลี่ยนแต่ว่าจุดตัวไหนเสียเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ เพราะว่า มันก็ประหยัดงบช่วยกันพอเอาไปขี่ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นอาการเสียงหอนหน้าเครื่องของ ฮอนด้า Accord จี เจ็ด นะครับ รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กสำรวจคือเก้าพี่น้องสถานีเฟิร์สการยาง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ